ครับสาววัย 26 มาร้องเรียนกับทีมข่าวของ MONOnews บอกว่าไม่ไหวแล้วถูกผัวซ้อมฮะอ่ะบางคนบอกว่าเอาถูกผัวซ้อม ก็แย่แล้ว แต่สาเหตุที่ผัวฉันเปลี่ยนไปเพราะอะไรรู้ไหมฮะน้องคนนี้เขาบอกว่าเนื่องมาจากว่า
อ้อ
ผู้ชายน่ะถูกหวยพอถูกหวย
อืม
12 ล้านน่ะ งานการไม่ทำและที่สำคัญนะคุณผู้ชมมีเมียใหม่ซะอย่างนั้น
โอ้
นี่ครับคุณผู้ชมครับสาวบุรีรัมย์รายนี้ครับวัย 26 ปีมาร้องขอความเป็นธรรมกับทีมข่าว MONOnews บอกว่าเธอกับสามีเนี่ยนะฮะ จดทะเบียนสมรสกัน ถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนนะคุณผู้ชมฮะและอยู่กินกันมา 4 ปีแล้วมีบุตรด้วยกัน 1 คนซึ่งปัจจุบันเนี่ยอายุ 3 ขวบครับปรากฏคุณผู้ชมครับ นี่ เดือนธันวาเนี่ยมันจะมีหวยออก 3 งวดด้วยกัน 30 ธันวาคม 2565 ปีที่แล้วฮะคุณผู้ชมฮะ เธอเนี่ยได้เอากระดาษมาเขียนเลข0ถึง9ให้ลูกสาวเนี่ยจับทีละใบคือมันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมฮะเพราะบางทีบางคนบอกว่ามีลูกเนี่ยบางทีเหมือนลูกจะนำโชคให้อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ปรากฏลูกสาวจับได้เบอร์อะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะ196 ก็เลยเธอโทรบอกผัวบอกว่าเธอซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหน่อยปรากฏคุณผู้ชมฮะเลขที่ซื้อคือเลขอะไรรู้ไหมฮะงวด30 ธันวาคม 2015 157 196อ้าวปรากฏพอซื้อคุณนุ่นคุณผู้ชม
อืม
30 ธันวาคม 65 ถูกจริงๆถูกรางวัลที่ 1 2 ใบได้เงิน 12 ล้านบาทฮะ
โอ้โฮ
แต่เงินเนี่ยเข้าบัญชีสามีทั้งหมด หลังจากนั้นสาวรายนี้เธอบอกว่าพอเงิน 12 ล้านบาทเข้าบัญชีผัว นิสัยผัวเปลี่ยนไปอะไรบ้างฮะ งานการก็ไม่ทำ
อา
ดื่มเหล้ามันทั้งวันทั้งคืนเลยพอไม่ได้ดั่งใจมีการทำร้ายทุบตีเตออีกและที่สำคัญฮะ ให้เงินเธอใช้แค่วันละ 20-100 บาทเท่านั้นฮะ
โอ้โฮ
สุดท้ายทนไม่ไหวแล้วเธอเลยบอกว่าให้แม่มารับฮะและกลับไปอยู่บ้านเกิดฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมครับเอาลองไปฟังเสียงของทางแม่ของฝ่ายหญิงก่อนนะฮะว่าทำไมลูกสาวถึงทนผู้ชายเขาไม่ไหวแล้วอะครับ
มันบอกไม่ถูกมันใจหายเราก็รู้ว่าลูกเราต้องเป็นแบบนั้น แต่เราก็ทำใจไงทำใจเพื่อ ว่าให้ลูกมีครอบครัวลูกมีครอบครัวเราก็จะได้มีความสุขแต่พอ ไปมีครอบครัวแล้วเป็นแบบนั้นเราก็ ให้กลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่อดอยากก็ยังดีกว่า
นอกจากฝ่ายชาย ไม่มาง้อแล้วเนี่ยนะฮะ ฝ่ายชายบอกว่าเธอจะเลิกกับฉันเหรอไปเลยจะไปไหนก็ไปเพราะฉันมีเมียใหม่แล้ว แล้วเธอบอกอ้าวพี่แต่เรามีทะเบียนสมรสนะพี่ฉันจดทะเบียนกับพี่นะฉันยังถือทะเบียนอยู่เลยนะ ปรากฏฮะครอบครัวฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่าจะทำอย่างไรดีอยากให้คนที่รู้กฎหมายเนี่ยมาช่วยหน่อยเพราะที่สำคัญ ผัวถูกหวย 12 ล้าน และฝ่ายหญิงบอกว่าก็ลูกเราอะเป็นคนจับเบอร์นี่ไงและจับเลข 196 ได้อะ
ค่ะ
มันเป็นสินสมรสอะพูดกันภาษากฎหมายเงิน 12 ล้านมันต้องเป็นของฉันกับลูกครึ่งหนึ่งสิ
อืม
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะแต่ว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทีมข่าวเรา MONOnews ตอนนี้เราไปกันทั่วไทยเลยนะคุณผู้ชมฮะทางฝั่งของสามีอยู่ที่เพชรบูรณ์
ค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยสาวบุรีรัมย์รายนี้กับหนุ่มรายนี้เขาอยู่กินกันที่เพชรบูรณ์ฮะแต่ทีมข่าวเราไปเจอหนุ่มรายนี้ที่เพชรบูรณ์เลยเราไปถามเลยพี่ทำไมเมียพี่เขาถึงออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมแบบนี้ล่ะ
อืม
ฝั่งสามีอายุ 45 ปีก็ได้รับคำก็ชี้แจงแบบนี้ฮะคุณผู้ชมและทีมข่าว MONOnews ทีมข่าวโมโนข่าวเช้าเราทำให้ดูเลยว่าระหว่างฝ่ายเมียกับฝ่ายชายเนี่ยเขาพูดอะไรกัน
อา
อ้าวเรื่องแรกเรื่องทำร้ายร่างกายฝ่ายเมียบอกพี่อ่ะทำร้ายร่างกายหนู ฝ่ายชายบอกเลยไม่เคยทำร้ายทุบตีเลย
อ้าว
แล้วฝั่งฝ่ายหญิงบอกว่าพี่มีเมียใหม่แล้วทั้งที่ยังไม่ได้หย่าฉันมีทะเบียนสมรสนะ ฝ่ายชายบอกว่าผมก็ไม่ได้มีเมียใหม่ผมก็อยู่คนเดียวเนี่ยแหละ แล้วเรื่องของการให้ใช้เงินวันละ20 ถึง 100 บาทล่ะพี่ถูกหวยตั้ง12 ล้านนะ
เออ
ฝ่ายชายบอกว่าไงรู้ไหมฮะไม่ใช่20 ถึง 100 ตกศูนย์ไปหรือเปล่าผมให้ใช้วันละ 1,000 ถึง 2,000 บาทเลย
โอ้ไม่ตรงกันสักประเด็นเลยนะเนี่ย
แล้วเรื่องเลข 196 ล่ะที่ถูกรางวัลที่1อ่ะฝ่ายหญิงบอกว่าลูกสาวเป็นคนจับเลขไงแล้วฉันโทรบอกให้พี่ซื้อหวยเนี่ย196ฝ่ายชายบอกว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเมียผมเลยผมเป็นคนแวะซื้อหวยคนเดียวผมเจอเลขผมก็เลยซื้อ เอาละฮะคุณผู้ชมลองไปฟังเสียงของฝั่งสามีที่ถูกกล่าวหาอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับผม
ก็ให้ทุกอย่างอะไรผมก็ให้กินให้เลี้ยงให้ทุกอย่างก็คือเหมือนกับผัวเมียก็ปกติต้องกินใช้จ่ายอยู่แล้วนะจะให้ผมว่ายังไงผมก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ
เงินทองมันจะไปซื้อกับคุ้มกับข้าวผัวก็ให้ไปซื้อ
ตังค์ผมก็ใส่กระเป๋าไว้ให้บางที1,000
ไม่ไป
2,000ก็เพื่อ1,000 2,000เหมือนกับว่ากระเป๋าตังค์ผมวางอยู่ในห้องผมแล้วก็ได้ออกไปก็อยากดึงไปทีเลยว่า
เอาจริงๆฟังแบบนี้มันไม่มีทางที่อยู่ๆ
คือ ครับ
smooth และจะมีความขัดแย้งมันต้องมีเรื่องสิ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับเพราะปรากฏว่าฝ่ายชายก็เลยบอกว่าสาเหตุที่สาวบุรีรัมย์เนี่ยเธอหอบผ้าหอบผ่อนพร้อมลูกสาววัย3 ขวบเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านคาดว่าน่าจะมาจากความไม่พอใจที่ถูกแม่สามีตอบว่าหลังจากเมียดุลูกสาววัย3 ขวบเนี่ยไม่ยอมไปอาบน้ำเพราะว่าจะขอกินหมูย่างก่อนส่วนเรื่องการดูแลรับผิดชอบลูกสาวเนื่องจากว่ามีลูกสาวด้วยกันเนี่ยนะฮะฝ่ายชายบอกว่าตอนนี้ให้คำตอบไม่ได้ขอรอให้เรื่องมันคลี่คลายก่อนค่อยพูดคุยกันอีกรอบส่วนเรื่องการซื้อลอตเตอรี่อย่างที่บอกไปมันไม่เกี่ยวกับเมียผมก็ผมเป็นคนซื้อลอตเตอรี่คนเดียวอ่ะก็ผมออกไปทำงานผมเจอแผงผมก็เลยซื้อและซื้อแถวเคหะบางพลีสมุทรปราการส่วนเมียกับลูกสาวตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ลาดกระบังฮะโดยที่เมียไม่รู้ว่าผมเนี่ยซื้อลอตเตอรี่หลังจากขึ้นเงินแล้วจริงๆแล้วเขาแจกแจงด้วยนะว่าเงิน12
อืม
ล้านบาทเนี่ยเอาไปใช้จ่ายทำอะไรบ้างเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเขาโอนให้กับแม่เมียเนี่ยนะฮะแม่ยายเนี่ย600,000 บาทให้พี่ชายเมียอีก 100,000 บาทด้วยแล้วก็ดูแลนะฮะทั้งเมียและลูกเหมือนกับผัวเมียโดยทั่วไป
โอ้
เอาละครับข้อมูลไม่ตรงกันแบบนี้ น่าจะต้องหาตัวกลางฮะแล้วดูว่าจะอยู่ร่วมกันได้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันไม่ถึง6ล้านแล้วตอนนี้ถ้าจะแบ่งกันเพราะว่าฝ่ายชายก็มีการเอาไปใช้จ่ายเพราะเขาถือว่าก็ผมเป็นคนซื้อแต่ในทางกฎหมายมันก็มองได้เหมือนกันว่ามันเป็นสินสมรสมาด้วยกันก็ต้องหารครึ่งใช้ร่วมกันนะครับผมเรื่องนี้
ค่ะ